สวัสดีครับ วันนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศมาฟังรีวิวในภาษาอังกฤษแปลงๆของทอมบ้างดีกว่าครับ ไป Hi, and welcome to my review of the iPhone fourteen. In this video, I'll be sharing my thoughts on Apple's latest smartphone and how it compares to previous models. One of the first things you'll notice about the iPhone fourteen is its sleek and modern design. The phone features a thin bezel-less display and a durable glass back. It's available in a range of colors, including blue, green, and red. The iPhone fourteen boasts a stunning six point one inch Super Retina X D R display, which offers vibrant colors and excellent contrast. The display is also H D R compatible, meaning you can enjoy H D R content for an even more immersive viewing experience. Under the hood, the iPhone fourteen is powered by Apple's latest A fifteen Bionic chip, which delivers lightning fast performance. Whether you're gaming, streaming, or multitasking, the iPhone fourteen can handle it all with ease. The iPhone fourteen boasts a dual-lens camera system that includes a twelve megapixel ultra-wide lens and a twelve megapixel wide lens. The camera is capable of capturing stunning photos and videos, and it includes features like night mode and deep fusion. The iPhone fourteen runs on the latest version of Apple's iOS operating system, which offers a smooth and intuitive user experience. There are also plenty of new features and enhancements, including an updated home screen, improved widgets, and a new app library. Overall, the iPhone fourteen is a top-of-the-line smartphone that offers a great combination of design, performance, and features. If you're in the market for a new phone, it's definitely worth considering. Thanks for watching. โอเค วันนี้เราจะมา
เรารีวิวไปแล้วไม่ใช่จะมา
อ๋ออ๋อ รีวิวแล้วเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ แต่เราก็จะมาพูดกันต่อไง เรื่องอะไรนะ
ใช่ เรื่องอ่า Open Chat จี พี ที
OpenAI ใช่ป่ะ
อ่า OpenAI
เออ ChatGPT ยังไงก่อนหน้านั้นเราเข้าไปคุยเรื่องสปอนเซอร์ของเราก่อนดีกว่าครับ วิดีโอนี้เรามีสปอนเซอร์นะครับ มาจาก
อ่า
INVZI
INVZI ก็
ก็เป็นอุปกรณ์พวกแบบ power accessories ทั้งหลาย
จริงๆอ่ะตอนแรกจะบอกว่าอันแรกตอนเนี้ยที่ตอนครั้งแรกเลยนะที่เห็นนะ
อืม อืม
โคตรมองข้ามเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออโคตรมองข้ามเลย
เพราะมันดูธรรมดาไง เออ
เออ
ที่ชาร์จเอามาทำไม
แล้วแบบหับร้อยวัตต์แล้วก็แบบร้อยวัตต์สามสี่ช่องชาร์จก็ทั่วๆไปก็มีเออแต่ว่าพอมาเห็นเฮ้ยมี
เออ ใช่แต่
เอช ดี เอ็ม ไอ เฮ้ยมี
เออ
เอส ดี card มี แลน
เออ
เออหูฟังเราไม่ค่อยได้ใช้แต่มันก็มีให้ใช่ป่ะ
ใช่เออเออ
แล้วก็ที่สำคัญคือคือมันใช้เป็นหับกับคอมได้เล่
ใช
ย
ใช่
แล้วตัวมันแบบเล็กอะ
ใช
พอมันเล็ก่เราก็แบบเฮ้ย
เออ
น่าใช้ว่ะ
แล้วก็คือที่ชอบก็คือเนี่ย เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ ว่าตรงนี้มันมีช่องเสียบ
อ่ะอันเนี้ยสำหรับไว้สำหรับแบบใช้เป็นที่ชาร์จอย่างเดียว
อ่า สำหรับคนที่อาจจะหรือว่าอาจจะวาง พวกแบบว่าปลั๊กต่อไว้บนโต๊ะอ่ะก็สามารถที่เสียบได้
ติด อ่ะปลั๊กต่อไว้บนโต๊ะก็ติดกัน
แต่มันมีอันนี้มาให้ด้วย
อ่ะ อ่าก็แบบไว้ต่อไกลๆได้ใช่ไหม
ใช่ คือชอบเลยอ่ะ สามารถที่จะแบบ
คือสมมุติว่าปลั๊กอะอยู่ไกลแต่ว่าอยากวางอันเนี้ยไว้ใกล้คอม
จึ๊กเข้าไปแค่เนี้ย เออ อืม
เออ
สุดยอดเลยครับ แล้วก็มีหัวชาร์จ
อ่ะ
กับ มี สาย Thunderbolt สี่ ด้วย ทุกอย่าง
สาย Thunderbolt สี่ด้วย
อันนี้สาย Thunderbolt เอ้ย ไม่ใช่ Thunderbolt สี่ ยู เอส บี สี่
อ่าโอเคสาย ยู เอส
เออ
บี สี่
ถ้าใครอยากรู้ว่า ยู เอส บี สี่ กับ Thunderbolt สี่ Thunderbolt สาม ต่างกันยังไง บอกไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้
อ่า
<laughs> พอเพิ่งไปดูคลิปมา
อ่ะ แล้วก็บอกก่อนว่าอันเนี้ยพอมันเป็นร้อยวัตต์อะ
เออ
สายที่จะมาทำให้มันชาร์จได้ร้อยวัตต์อะมันจะต้องเป็นสายที่สเปคถึงนะ
อืม เฮ้ย เขามีแถมมาอยู่แล้ว
เข้าใจแต่หมายความว่าเกิดคนที่ซื้อไปใช้อะจะเอาสายอื่นมาใช้อะเออคือสายต้องสเปคถึงไงไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเอาสายอะไรมาเสียบแล้วมันเอ้ยใช้ไม่ถึงร้อยวัตต์ไม่ได้ไงเออ
อ๋อไปซื้อ third party เออ ใช่ อืม ก็ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวก็ไปดูได้ในลิงก์ข้างล่างนะครับซื้อได้จากที่
จะบอกว่า
Silicon Studio
จะบอกว่าราคาถูกกว่าที่คิดไปด้วย
ห้าพัน
เออตอนตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยร้อยวัตต์เป็น
นิดๆเออ
hub ด้วยแล้วแบบ
อืม
มีช่องเอาจริงปกติ hub อะถ้ามีแลนอะสามพันแล้ว
อืม อืม
เออแล้วก็แบบอ่าน
อืม
เอส ดี card แล้วร้อยวัตต์อะตอนแรกเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องแบบเจ็ดพันอะไรเงี้ย
อืม ไม่คือแล้วอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีร้อยวัตต์ พี ดี ใช่ป่ะ
อ่าใช่
แล้วก็มีร้อยวัตต์ พี ดี บวก hub อีกช่องหนึ่ง
อ่า
แล้วมีสามสิบวัตต์บวก
ใช่
hub อีกช่องหนึ่ง
มันก็เลยแบบโคตรคุ้มอะ
คือใช้ได้หลายอย่างมาก
เวลาไปเที่ยวไงก็ยกไปอันเดียว
อืม ใช่ประมาณนั้นครับ
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ
โอเค
ในวิดีโอ description
โอเคว่า
เฮ้ย
ว่า
เรายังมีอีกสปอนเซอร์หนึ่ง
อะไรอะ
เราเป็นสปอนเซอร์ตัวเองไง อีกเทคนะครับ อย่าลืม
โอเคครับอ่าเป็นสปอนเซอร์ตัวเองครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่า เทคนิคหรือว่าวิธีการทำ YouTube อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ถ่ายวิดีโอบันทึกเสียงอะไรเงี้ยหรือเรื่องอุปกรณ์อะไรเงี้ยก็ไปตามที่อีกช่องเราได้
ครับ อ่าฮะ youtube dot com slash at one more take
ต้อง add ด้วยนะ
เออเดี๋ยวนี้มันต้อง at ไงอ่าเดี๋ยว
อ่าอ่า add one more take โอเค
นี้มันต้อง at ครับผม ประมาณนั้นอ่ะเข้าเรื่องต่อ
อ่ะเข้าเรื่องเราก็ได้ยินมาว่ามันดีใช่ไหมแล้วก็ลองเล่นแล้วเฮ้ยเออมันมันก็แบบเออมันฉลาดนะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีอีกกระแสที่ว่า
อ่ะ อืม
มันจะมาแย่งงานคนทำหรือเปล่า
อ่าฮะ
ซึ่งโอเคในหลายๆมุมอ่ะมันคงทดแทนงานบางอย่างได้
เออ เออ
แต่อย่างงานอย่างพวกเราเงี้ยที่แบบเฮ้ยทำรีวิวอ่ะมันจะเขียนสคริปต์รีวิวให้พวกเราดีขนาดไหน
ใช่
ก็เลยลองไงลองเมื่อกี้เลย
อ่ะ เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นตอนต้นว่า
อืม
เราก็
เราก็อ่านสคริปต์จากที่มันเขียนให้แหละ
ใช่ ก็คือเราตั้งคำถามเข้าไปครับว่า ให้ช่วยเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอเพื่อลงใน YouTube สำหรับ iPhone 14 หน่อย
อ่า
อ่าก็คือแบบ can you write me a YouTube video script for a review of the iPhone fourteen
อ่าฮะ
ทีนี้มันก็ generate ออกมาให้เรา
ก็แบ่งหัวข้อมาให้ด้วยนะแล้วก็ลง่รายละเอียดไป
ใช เออก็ตามนั้นเลยตามที่ขึ้นมาให้ดูบนหน้าจอเลยครับ
อ่า
แต่ว่าที่พี่คุยกับพงษ์อ่ะตอนแรกอ่ะ
อืม
มันบอกว่า iPhone 14 เนี่ย
มีสามกล้อง
มี มีกล้องสามตัว
อ่า
เออ ก็แบบ ทีนี้บางทีเราก็แบบไม่แน่ใจไงว่าพวกเนี้ยบางทีพอเวลาไป gen ใหม่ปั๊บเนี่ย
อ่า
มันจะเหมือนกับไปหาข้อมูลที่ถูกต้องมาหรือเปล่าก็เลยลองกด
อ่า
gen ใหม่
อ่า
ก็ยังมาเหมือนเดิม
อ่าจนกว่าเราจะบอกมันแหละ
ที่ เออทีนี้ก็เลยก็เลยตอบไปในในแชทนะครับว่า but the iPhone fourteen only has two cameras อย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็มันก็ตอบมาว่า เออใช่คุณถูกแล้ว
อืม
ขอโทษด้วยที่พลาดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แก้เขียนสคริปต์มาให้ใหม่เสร็จสรรพพร้อมกับในส่วนของกล้องที่บอกว่ามีสองกล้อง
อืม อืม อืมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นประเด็นหนึ่งนะคือคือจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการเรียนรู้ของ
อืม
ai ถูกป่ะว่าเฮ้ยพอเราบอกมันว่าอะไรผิดเงี้ยมันก็อาจจะไปเช็คไปวิ่งหาเช็ค
ใช่ใช่ใช่ เออมันก็ไปวิ่งหาข้อมูลอีกทีหนึ่ง
จริงๆเราเราควรจะเช็คข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
อืม
ไม่ว่าเราจะเสพอะไรก็แล้วแต่
แน่นอน
คือคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่พงสอนสอนเด็กๆสอนนักเรียนพงว่าเฮ้ยข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เชื่อถือได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างนะ
อืม ใช่
เวลาเรารับข้อมูลมาแล้วเอ้ยเราก็ต้องเช็คก่อนเพราะว่าเอาจริงๆอย่างบางทีเรารีวิวไปอะ
อืม
ข้อมูลเราพลาดก็มี
ใช่แล้วคนดูก็มาบอก
อ่ะอันนี้เราก็รับเออคนดูก็มาบอกใช่เราก็ต้องกลับไปเช็คอะไรเงี้ยอ่า
พี่ครับขาตั้งมันเอาออกมาได้นะครับ
เออ
<laughs> อันนี้คลาสสิกมากเลย
แต่แต่ในคู่มือก็ไม่มีบอกไง ไอตัวนั้นเป็นตัวที่มันไม่มีคู่มือมาให้เออ
เออเออเออเพื่อนบอกเพื่อนโกรธเลยอ่ะ
เออจริง
เพื่อนที่ส่งเครื่องมาให้ลองอ่ะเพื่อนโกรธเลย
บอกว่าทำไมไม่รู้เอ้า ก็ไม่รู้อ่ะ
ครับไปดูได้นะครับรีวิว
เออ
ASUS
ASUS โฟ
เออโฟเออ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 
โน้ตบุ๊กโฟโน้ตบุ๊กจอพับอ่ะเออ
ไปดูนะครับว่าพี่ผมปล่อยไก่อะไรไว้
เอาหน่าเอาหน่า
<laughs> อ่ะแล้วก็แต่ถามว่าสคริปต์ที่เมื่อกี้ออกมาเนี่ยก็คือจะพูดว่ามันเป็นรีวิวมันก็ไม่ได้หรอกใช่ปะ
ใช่ใช่
มันก็เหมือนกับว่ามันก็ไป fetch ข้อมูลพวกที่เป็นแบบสเปคต่างๆแล้วก็เอามาเขียนให้มันฟังดูดีขึ้น
อ่า อ่าให้เป็นภาษามนุษย์อ่าให้เป็นภาษามนุษย์
เออ ซึ่งก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับ ถ้าไม่นับสำเนียงแปลกๆของพี่เมื่อกี้นะ <laughs> meaning you can enjoy high dynamic high dynamic high dynamic
<laughs>
<laughs> ไม่แล้วก็แต่เราก็ต้องอย่างง่ายๆเลยส่วนที่เห็นชัดสุดเลย
อืม อืม
คือไม่พูดถึงกล้องหน้า
ใช่
อ่าข้ามไปเลย
อ่า
อ่าแบตเตอรี่ก็ไม่มีใช่ป่ะก็แสดงว่ามันก็แบบไม่ได้จะแบบลงไปเจาะลึกอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม คิดว่าจริงๆ คือคือจริงๆความสามารถมันอะเราคิดว่ามันอาจจะไปอ่านข้อมูลจากเว็บนู้นเว็บนี้
อ่า ใช่
แล้ว recheck เรามาบอกเราได้แต่แต่เราคิดว่ามันคงจะไม่ไปเอามาเพราะว่ามันมันอาจจะติดเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าคนเขียนเขาเขาเขามีเขียนกำแพงไว้หรือเปล่าแต่เราก็คิดว่าเอ้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีก็เป็นเรื่องที่ดีนะอ่ะ
ใช่ อืมอืมอืม อืม ก็เป็นไปได้ ใช่ใช่ก็เป็นไปได้ เออแล้วทีนี้เราก็อยากจะลองแบบถามคำถามอื่นๆบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะถ้าเราถามว่าคริปโตปีนี้เป็นยังไง
อ่า อ่าคริปโต
How was the landscape
อ่าอ่าโอเคลองถามก่อน
of อ่าฮะ อ่ะโอเค
unable to provide
เออบอกว่าให้ไม่ได้ Data มันเนี่ยมีถึงแค่ปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด คือไม่สามารถที่จะ
อ๋อ
access data แบบ up to date ได้ แต่มันก็บอกว่าพวกคริปโตเนี่ยมันมีการพัฒนามาจากสมัยก่อนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออแบบ
อืมอืม
significantly ก็คือแบบมากมาย
อ่าแล้วถามสิว่าเราเราควรจะลงทุนในคริปโตไหม
โอเค
อ่า
should we invest in crypto in อ่ะปีหน้าแล้วกันนะสองศูนย์สองสาม
อ่าสองศูนย์สองสามอ่ะ
อ่ะ อ๋อบอกว่าไม่มีความสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็เหมือนกับ
เออ ไม่หรอกเขายังไม่ได้ใบอนุญาตมาให้พูดเรื่องการลงทุน
เออ <laughs> แล้วก็พี่บอกว่า เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องสำคัญถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนเราก็ต้องแบบ
ศึกษาให้ดีอ่าบอกแล้ว
ศึกษาให้ดีก่อนอะไรเงี้ยศึกษาความเสี่ยงหรือว่าอะไรเงี้ย
กลต
เออ แล้วผมคิดว่า ไอ้ที่คนเขาพูดกันว่ากลัวว่าจะมา มาแย่งงานคน
แย่งงาน ก็อืมอ่าอ่าเราเราเราพูดกันในภาพกว้างก่อนเนาะว่า
อ่าฮะ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอ่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนถ่ายอาชีพใหม่ๆขึ้นมาพอมีอาชีพใหม่ๆขึ้นมามันก็จะมีบางอาชีพที่หายไปถูกป่ะ
อืม อืมอืม
อ่ะแล้วพอมีเครื่องจักรมาทำงานแทนคนบางอย่างคนก็จะถูกทดแทนด้วยงานนั้น
อืม
คือถ้าเกิดว่าใคร reskill หรือว่าแบบมี skill อื่นก็ต้องเปลี่ยนงานฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มี
อืม อืม
skill อื่นก็เรียบร้อยไม่มีงานทำ
อืม
อันนี้ผมก็คิดว่าเหมือนกันคือ คือ
ในบางส่วน
ในบางส่วนมันมันก็จะมาทดแทนงานเราได้ใช่ป่ะแต่ว่า
อือฮึ ใช่
มันก็อ่ะเอาอย่างสคริปต์ที่เมื่อกี้ที่เราที่เราให้มันเขียนอ่ะ ก็แน่นอนถ้าบอกว่า เราจะเอามันมาใช้เป็นเป็นแบบสคริปต์ที่เราเอามาทำวิดีโอให้ทุกคนดูไหม
ครับ มันก็ทำไม่ได้
ไม่มีทางเลยอ่ะใช่ป่ะ
อ่าฮะอย่างน้อยก็ยังไม่ได้ในวันนี้
ใช่
เฮ้ยเราลองภาษาไทยหน่อยป่ะเรายังไม่ได้ลองภาษาไทยเลยอ่าอ่า
อ่ะ อ่ะลอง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 
เขียน สคริปต์ วิดีโอ
อ่ะ
รีวิว
เขียนใช้นอหนูไม่ใช่ใช้รอเรือ
iPhone กล้าแก้กูเลย <laughs> อ่ะก็พิมพ์เขียนสคริปต์วิดีโอรีวิว iPhone 14 เฮ้ย
เฮ้ยพิมพ์ภาษาไทยได้พูดภาษาไทยได้สวัสดีครับนี่เป็นโครงสร้างสำหรับวิดีโออ๋อโอเคโอเคจริงๆผมเชื่อว่าที่ตอนนี้มันมันเขียนภาษาไทยเก่งแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีคนเข้าไปเล่นภาษาไทยเยอะ
หรือไม่หรอกแต่ว่าพี่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเท่าที่อ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะมันก็คือภาษาอังกฤษ
อืม แปลเป็นภาษาอังกฤษมา
แปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่ง
อืม
มันพูดนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การรีวิว iPhone 14 ของฉัน
ของฉัน
ในวิดีโอนี้ฉันจะมีการแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของ Apple และวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นก่อนหน้าคือจริงๆแล้วเหมือนกับข้างบนเลยแปลภาษาไทยเก่งกว่ากูอีก
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเราถามมันนี้ให้มันเขียนสคริปต์รีวิว iPhone สิบห้า
โอเคโอเค
โอ้โห
โอ้โห บอกว่า
ยังไม่มียังไม่ release ยังไม่ release
ยังไม่ยังไม่ release ยังไม่ release นะ is เอ่อก็คือก็เหมือนเดิมก็บอกว่าความสามารถความรู้ของของตัว
อ่า
AI ตัวเนี้ยก็คือมันถูกจำกัดอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะคือเอาจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
AI ที่ฉลาดกว่านี้ ก็น่าจะมี
มีอยู่แล้ว
คือถามว่าเขียนสคริปต์วิดีโอเนี่ยสามารถทำได้ไหมเผลอๆทำได้
ทำได้แหละ
ถ้าเป็นตัว AI โมเดลอย่างของเอ่อของ Google อย่างเงี้ยเออก็น่าจะ
อ่า
คือเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้ว AI พวกเนี้ย มันถูกสร้างมาด้วยเราหมดเลยครับ
อ่าใช่ใช่
อ่ะอย่าง Google Photo เงี้ยพูดง่ายๆเลยที่เขาเปิดให้เราใช้ฟรีกันมาตั้งกี่ปีอะใช่ป่ะ
อืม โอ้ย มันไม่ฟรี
เออเคยได้ยินประโยคนี้ไหม If anything is free you are the product
อ่าก็ถูก
ก็ที่ที่ Apple บอกว่า อะไรนะ privacy คือ
อ่า
ความสำคัญขั้นสุดใช่ป่ะเราไม่แชร์ให้คนอื่น
ใช่
เพราะเราเก็บไว้เองคนเดียว
ใช่ ใช่ เก็บไว้ใช้คนเดียว
<laughs> เออก็ประมาณนั้นในส่วนของเรื่องการมาแย่งงานอย่างเงี้ยพี่ก็คิดแหละอย่างที่คล้ายพงว่าเออเราก็ควรที่จะต้อง เออพยายามที่จะ reskill ถ้าเราเปรียบเทียบกับในอดีตเนี้ยในเรื่องของการผลิตต่างๆใช่ป่ะเครื่องจักรมันก็มีการเข้ามาทดแทนคนค่อนข้างเยอะใช่ป่ะแต่
อืม อ่าใช่ อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการวิวัฒนาการของคนเนี่ยมันก็มีไปหลายทาง
อ่า อ่าใช
ก็คือคนก็ต้องมีคนที่มี
่
skill ที่ใช้ควบคุมเครื่องจักรอีกทีหนึ่งอันนั้นคือทางหนึ่ง
อืม อืม
กับอีกทางหนึ่งก็คือคนที่เขาเลือกที่จะไปทำงานแบบ handcraft
อ่าใช่
ที่สร้างคุณค่าให้กับงานตัวเองด้วยอีกทางหนึ่งใช่ป่ะ
อืมอืม ด้วยการฝึกของตัวเองอะไรเงี้ยอ่า
เออด้วยการฝึกซึ่งถามว่าเครื่องจักรทำได้ไหมก็อาจจะทำได้แต่คุณค่าทางจิตใจอ่ะ คนเราพอเห็นว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
handmade อย่างเงี้ยเออ
handmade มือ paint อย่างอาถามว่าลาย
ใช่ป่ะ
paint บนโรลส์รอยอ่ะใช้
อืม เครื่องจักรทำได้ไหม
เครื่องจักรทำได้ไหมทำได้เผลอๆดีกว่าคนด้วย
เออใช่
แต่ทำไมเขายังแบบว่าจ้างคน
อืม
paint อยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่
อ่าก็เหมือนกันเหมือนนี่ไงสมมุติว่าเรามีลูกอ่ะเราอยากจะตั้งชื่อลูกเองหรือเราอยากจะให้
เออ อืม
ai ตั้งชื่อลูก
เอาเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้พระตั้งแล้ว <laughs> อ่ะโอเคโอเคตั้งชื่อ
<laughs> ลูกชาย
ลูกชายให้หน่อยครับ
ให้หน่อย
ขออภัย
<laughs> ขออภัย
<laughs> คิดว่าการแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขายังไม่ได้แบบเหมือนกับทำมาดีเท่าไหร่คือมันภาษาไทยไม่ใช่
อืม
native อยู่แล้วบอกว่า
เป็นเรื่อง
<laughs> การตั้งชื่อของบุตรเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณ <laughs> เออเออเออก็
สำคัญมาก เออ
make sense นะ
แล้วถ้าเกิดเราเราถามเขาว่าเฮ้ยอยากได้ไอเดียในการตั้งลูกชายอ่ะ
Can you give me some idea of naming my daughter? อ่าถ้าอย่างนี้ได้
อ่า ขอไอเดียได้ขอไอเดีย
บอกว่า certainly here are a few ideas for names for a daughter ก็มีอมิเลียเป็นโซเฟียโอลิเวียโคลอีเอวาอิซาเบลล่าคือเหมือนกับว่าบางทีเราต้อง frame คำถามให้ถูกเพราะว่า
เออ
เอาจริงๆแล้วมัน woke เอ ไอมัน
อ่า
woke ไง <laughs> คือพวกนี้มันต้องมากับความแบบว่า politically correct นะครับ
เอาแล้วถ้าถามภาษาไทยมันยังจะตอบอามิเลียไหม
ขอไอเดีย
<laughs> ตั้งชื่อลูกสาวอ่ะ
ตั้งชื่อครับ ไม่น่าจะได้
สวัสดีครับ
อ๋อได้ได้นี่คือบางไอเดีย
ได้
สำหรับชื่อสำหรับ
ลูกสาว
ลูกสาว อาริสาชื่อสี่สิบเอ็ดของประเทศไทย
อาลิสา สี่สิบหนึ่งนะไม่ใช่สี่สิบเอ็ดนะ
<laughs> เออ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  มีความหมายว่านักบุญ หรือนักพระ <laughs> นักพระ
นักพระนักบวช
อ่ะมาริโอมาริโอนี่ไม่ใช่ละมาริโอไม่ใช่ชื่อลูกสาวละ
เอามาริโอแปลว่าอัศจรรย์เหรอกูนึกว่าเป็นตัวละครในเกมตลอดเวลา
มาริโอมาเรอร์
เออ
นารีชื่อที่มีความหมายว่าสวรรค์หรือแบบพัชนีไม่มันรู้สึกภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะเออโอเคก็ประมาณนี้แล้วมีอะไรอีกไหมสำหรับอันนี้
เออ เออ ถามเรื่องนี้เนี่ยความสัมพันธ์จีนอเมริกา
ความสัมพันธ์ระหว่าง
เออ
What's the relationship The relationship between China and the United States is complex and multifaceted. ก็คือมีทั้งด้านดีและมีด้านทางด้านที่แบบว่าเหมือนกับ <coughs> ไม่เห็นด้วยกันไม่เห็นการ uh, tension and disagreement
อ่าคอนฟ lict กัน อืม
อ่าโอเคก็ประมาณนั้นก็
ก็เขาก็ตอบกลางๆอ่ะเนาะ
ก็ตอบกลางๆนะมีความ woke อยู่พอประมาณนะฮะ
ตอบกลางๆ เออ
โอเคก็ประมาณนี้
โอเค
ก็สนุกดีนะพูดถึงเมื่อกี้ตอนลองเล่นครั้งแรกก็รู้สึกแบบเอ้ย
ก็ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเบื่อเบื่อแล้วลองเข้าไปเล่นดูตอนนี้เขาตอนนี้
<laughs> สนุก อืม ได้ฝึกได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย
ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ตอนนี้เขาเปิดให้ใช้ฟรีใช่ป่ะ
เออ อืม จริงๆแล้วเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยคือก็อยากจะบอกคนดูเหมือนกันนะว่าคือมันเป็นเรื่องค่อนค่อนข้างสำคัญเพราะว่าคือเราต้องเข้าใจว่าความรู้ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่บนโลกมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม มันเป็นภาษาอังกฤษซะเยอะ
มันเป็นภาษาอังกฤษซะเยอะเพราะถ้าเกิดว่าใครจะเลือกที่จะแปลอะไรก็ตามเนี่ย
อืม อืม
มันเขาก็เลือกที่จะแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนโอเคมันอาจจะไม่ได้เหมือนต้นทางซะทีเดียวแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
คือพอมันมีหลายๆแหล่งข้อมูลที่เราไปเช็คได้เนี่ยมันก็ดี
อ่า มันก็ดีกว่า
คืออันนี้ขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงมันอาจจะนอกเรื่องใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างเวลาที่เราดูตามพวก Facebook อะไรต่างๆเนี้ยแล้วก็มีคนลงข่าวแปลพวกเนี้ยคือส่วนตัวแล้วอ่ะเป็นคนที่
อืม อยากอ่านจากต้นทางอ่าอ่านจากต้นทางดีกว่า
ไม่เชื่อ เออ ใช่ก็คือจะเข้าไปถ้าเกิดว่าที่ไหนที่มีลิงก์ซอสมาให้เนี่ยก็จะเข้าไปกดดูแล้วก็เห็นบ่อยมากเลยที่แบบมันไม่ตรงอ่ะ
อืมอืม
คือเหมือนดึงมาแค่ส่วนเดียวแล้วก็แบบหลุด context ออกไปไม่มีอะไรแบบคือมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องที่เขาเขียนน่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยอยากจะบอกคนดูว่าเออเรื่องพวกนี้มันก็อยากจะให้แบบ ลองด้วยตัวเองแล้วก็แบบอืมคุยเข้าไปเออ
ก็อย่างที่บอกอ่ะก็คือเวลารับข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตมาเราก็ควรจะเช็คควรจะคิดควรจะเช็คอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อ่า อ่าฮะ โอเค
ก็แค่นี้แหละครับวิดีโอนี้เอามาคุยกันสนุกสนุกนะ
อย่าลืม ก่อนจะปิดวิดีโอกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
กดไลค์ด้วยครับ
โอเค
อีกเทคด้วยครับ
โอเค สวัสดีครับ
โอเคครับดีครับ